สวัสดีค่ะ สวัสดีจากช่อง Cute Pet Family นะคะ วันนี้มีเหตุการณ์ให้ต้องได้เหนื่อยนะคะ น้องเงินมาสุดหล่อประจำบ้านสวนค่ะ หลุดออกไปเตะขอบฟ้าข้างนอกค่ะทุกคน เดือดร้อนเราต้องให้ได้ไปตามนะคะ ตามกลับมาได้ วิญญาณนักแสดงเข้าสิงน้องทันทีเลยค่ะทุกคน การละครสุดๆ มารยาร้อยเล่มเกวียนต้องยกให้กับเงินมาค่ะ ไปค่ะ ไปรับชมกันค่ะ ว่าที่พูดมาทั้งหมดเราไม่ได้ใส่ร้ายน้องนะคะ นี่ไงคะ กัดเชือกหลุดออกมาตอนไหนไม่รู้ จนเราต้องได้ออกมาตามนะคะ หลุดออกมาได้เป็นนักเลงใหญ่เลยนะคะทุกคน ไม่เกรงกลัวใครเลยค่ะ
กลับบ้าน แหม หาเรื่อง ไปไวๆเดินไวๆ
อยู่ข้างนอกนี่แข็งแรงแข็งขันมากเลยนะคะ แต่พอเปิดประตูรั้วสวนปุ๊บอาการน้องเริ่มมาค่ะ
คือ เฮ้ย คนนี่เหนื่อยกว่าอีกเนี่ยคนไปตามนี่เหนื่อยกว่านี่หลุดออกไปเนี่ยแล้วก็ทำเป็นสำนึกผิด ฮะเนี่ยเนี่ยทำเป็นมาขอโทษทุกคนทำเป็นมาขอโทษ ทำมาเป็นสำนึกผิดละ เหนื่อย น่ะดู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 เดี๋ยวเราจะเอากล้องนะมาถึงบ้านทำเป็นสำนึกผิดแล้วค่ะดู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 ทำเป็นสำนึกผิด มาถึงบ้านพอเป็นทำเป็นสำนึกผิด มึงเหนื่อยเนี่ยคนไปตามนี่เหนื่อยกว่าอีกเนี่ยฮะ เอ๊ะ คนไปตามเหนื่อยกว่าอีก หลุดออกไปเนี่ยอืม โอ้ยเหนื่อย สำนึกผิดสำนึกผิดอืมโอ้ให้อภัยให้อภัยสำนึกผิดแทบไม่ทันเลยแหละหลุดออกไปนะฮะ เอ๊ะทำเป็นคือดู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 คืออันนี้คือนักแสดงดีเด่นนะนักแสดงดีเด่น นักแสดงดีเด่นยังไงก็คือเมื่อกี้หลุดไป แล้วเราก็ไปตามแล้วพอมาถึงบ้านปุ๊บดูดูดูทุกคนดูทุกคนมันทำเป็นแบบสำนึกผิดเจ็บขาค่ะทุกคนเนี่ยเมื่อกี้หลุดเชือกไปเนี่ย อันนี้คือหลุดเชือกไปนะเราได้ไปตามนะทุกคนนะเชือกมันขาดแล้วหลุดไปแล้วดูดูพอมาถึงบ้านแค่นั้นทุกคน พอมาถึงบ้าน โอ้โห เอ็ดเป็นคือนี่อันนี้คือพอมาถึงบ้านนั้นไงทุกคนสำนึกผิด โอ้โหนี่คือหมาสำนึกผิด โอ้ยไหนใครทำผิด จับออกไปอีกไหม หืม จะกัดเชือกออกไปอีกไหม นั่งลงแล้วทุกคนฮะ กัดเชือกออกไปอีกไหม ถามว่าจะกัดเชือกออกไปอีกไหม เงินมา อันนี้คือกลับถึงบ้านแล้วเมื่อกี้ อันนี้คือกลับถึงบ้านค่ะกลับถึงบ้านค่ะ อันนี้คือ กลับถึงบ้านแล้วนะ สำนึกผิดไม่ทันสำนึกผิดไม่ทัน อืมสำนึกผิดไม่ทันอืม คือเท่าไหร่ <laughs> แม่ไปตามแม่เหนื่อยกว่าเองอีก แม่ไปตามเงินกลับบ้านแม่เหนื่อยกว่าเงินอีกนะแล้วดู ตอนแรกก็เดินเก่งนะ พอมาถึงบ้านพอมาถึงหน้ากรงปุ๊บทุกคนดู ดู รู้ตัวว่าผิดค่ะ รู้ตัวว่าผิด ฮะ กัดเชือกออกไปหลั่นล้านอกสวนแล้วรู้ตัวว่าผิด นี่คือรู้ตัวว่าผิดนะ หืม ทำเป็นคือค่ะทุกคนอ่ะเดี๋ยวดูสักพักมันจะมันเข้ามาหาแม่นะดูนะทุกคนสักพักสัก พัก มาแล้วมาแล้วมาใหม่แล้วมาใหม่สำนึกผิดอ่ะ นั่งลงใหม่นะลงสำนึกผิด โอ้ยนั่งลงอันนี้คือสำนึกผิดนะทุกคนนะนั่นนั่นนั่น สำนึกผิด รู้เรื่องอยู่นะ แต่ตอนหลุดไปเนี่ยหืมแม่ไปตามเนี่ยแม่จะเป็นลมแล้วเนี่ย มึงไปกี่สวน หืม ไปกี่สวนไปกี่สวนสำนึกผิดสำนึกผิดอ่ะอันนี้เราไม่ได้ล่ามเชือกนะแต่เขารู้ตัวว่าเขาทำผิดแล้วทุกคน นี่คือการรู้ตัวว่าทำผิดละ แล้วเราก็ตามเขากลับบ้านได้ละ เนี่ยดูค่ะ สำนึกผิดค่ะสำนึกผิด หลุดออกไป ตอนไป <laughs> มาไหมมาใหม่ละ เราเดินหนีลองเดินหนีสิลองเดินหนีสิ ลองเดินหนีสิ ลองเดินหนีสิ ลองเดินหนีทุกคนนั่น ไปทางนั้นไปไปไปเอาไปเข้าคอกไปไปหายโกรธแล้วไปไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรลูกไปหายละหายละแม่ไม่โกรธละแม่ไม่โกรธหนูละหนูมาถึงบ้านละอ่ะแม่ไม่โกรธละไปไปเข้ามามาเร็วเข้าเข้าแม่ไม่โกรธละไม่โกรธเงินละโอ้ยอ่ะเงินเข้าคอกไปเลยไม่โกรธละ อุ้ยตายแล้ว เอาเอาเงินเข้าไปเข้าไปโอ้ไม่โกรธเงินแล้วไม่โกรธเงินแล้วไม่ได้เป็นไรนะเวลาเข้าไปปุ๊บไม่ได้เป็นไรนะ อ่า เขาเรียกว่าอะไรนะ เดี๋ยวนะ ยังเป็นนักแสดงดีเด่นอยู่ค่ะทุกคน ตอนนี้ก็คืออยู่ในช่วงสำนึกผิด ไปหลบสำนึกผิด ไปหลบสำนึกผิดอยู่มุมกรงนะคะทุกคนนักแสดงดีเด่นเราเดี๋ยวให้ดูพี่เฮงพี่เฮงอยู่ตรงนั้นพี่เฮงแทะกระดูกอยู่ตรงนั้นแต่ดูพี่เงินให้เข้าไปเมื่อกี้เดี๋ยวเราไป เดี๋ยวลองไปหาพี่เงินก่อนดิดูดูดูทำเป็นสะองสะอื้นนะทุกคนนะยังยังยังไม่จบ การละครยังไม่จบ การละครยังไม่จบเหรอตั้งไหนแม่เข้าไปดูมันสิ มันดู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 ยิ่งพูดถึงมันมันยิ่งสะอื้นแรงทุกคน การละครมาบางตัวการละครยังไม่จบ มาเราเข้าไปดูมันทุกคนเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เข้าไปดูมันก่อนเข้าไปดูมันก่อน เข้าไปดูมันก่อนทุกคนอ่ะตั้งว่าไงลูกมันยังการละครอยู่แล้วลูก เอ้ย เอ้ยการละครยังไม่จบแล้วตั้งหมาบางตัวเอ้ยดูดูดู อือเออกับหมาบางตัวการละครไม่จบลูกดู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 โอ้ โอ้ยมานอนสำนึกผิดอยู่มุมกรงค่ะทุกคน ดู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  เอาตุ๊กตาทองไปไหม ตุ๊กตาทองไหมแม่ถามหน่อยฮะ ฮะ ถามมันที่ตัง มันจะเอารางวัลมันจะเอาโล่อะไร มันจะเอาโล่อะไรทุกคน เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะให้ดูมันก่อน ทำเป็นชะองชะอื้นนะคะ สำนึกผิดอยู่มุมกรงทุกคน <laughs> แม่นึกแม่นึกว่ามันจะหยุดการละครแล้วมันเอามันเข้ามาในกรงมันก็ยังไม่หยุดการละครตังตังตังแมวตังตังตังมานี่ตังตัง ตังตังมานี่ค่ะมานี่ค่ะแมวมานี่ตังตังมานี่ แล้วอีกตัวนึงทุกคนอีกตัวนึงก็แทะกระดูกอยู่ตรงนู้น อ่ะมาลุกลุกมาแม่แม่ไม่โกรธแล้วแม่บอกแม่ไม่โกรธแล้วไงไหนโอ้หนูยังสำนึกผิดไม่ ไม่จบไม่สิ้นอยู่หรอลูก <laughs> โอ้หนูยังสำนึกผิดไม่จบไม่สิ้นค่ะทุกคนเอ้ยมามามาแม่ไม่ให้อภัยหนูแล้วล่ะหนูหนูยังเป็นอะไรไม่ให้อภัยหนูแล้วไปลุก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 อ่ะแม่ให้อภัยหนูเรียบร้อยแล้วไม่เป็นไรลูก เออมึงสำนึกผิดทั้งคืนทั้งวันเลยนะแม่กลับก่อนนะทางนั้นอ่ะ สำนึกผิดทั้งวันทั้งคืนเลยนะ เอาตามสบายตามสบาย ตามสบายเลยจ้ะ เดี๋ยวเราดูพรุ่งนี้เช้าว่าเธอยังจะสำนึกผิดไหม เราดูพรุ่งนี้เช้าค่ะว่าจะเป็นยังไง บางวัน บางวันก็คือตั้งตั้งตั้ง ตั้งบางวันก็คือเวลาเขาอ่าถ้าเขาทำผิดเนี่ยเขาจะสำนึกผิดอยู่ประมาณ เขาจะอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ เวลาเขาทำผิดทีเนี่ย เขาจะเป็นอย่างนี้เงินมาเวลาเขารู้ตัวว่าเวลาเขาทำผิดเราจะโกรธเขาแล้วเขาก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะทุกคนสำออยค่ะ จะสำออยอยู่ประมาณ วันหนึ่งเดี๋ยวรอดูพรุ่งนี้เช้าเขาจะหายสำออยไหม รอดูพรุ่งนี้เช้าทุกคนนะโอเค <laughs> ไว้มาลุ้นพรุ่งนี้เช้าค่ะว่าเขาจะเป็นไงบ้าง <laughs> ขำมันอะ เอ้ยสำนึกผิดไม่ไหว แล้วดูตัวนี้อือหือแล้วคุณนายเนี่ยคุณนายเฮงลี่
ไม่ต้องห่วงน้องเงินมานะคะ น้องเงินมาจะเป็นอย่างนี้ทุกครั้งที่ทำผิดค่ะ พอตื่นเช้ามาน้องเงินมาก็เป็นปกติค่ะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ช่องด้วยนะคะ